รถขุด Komatsu PC28UU รุ่นยอดนิยม ขนาดกลาง น้ำหนักประมาณ 3 ตันสภาพดีพร้อมใช้งาน นำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ มีใบอินวอยครบถ้วน ไม่เคยผ่านการใช้งานในไทย รถขุดขนาดนี้เหมาะสำหรับงานก่อสร้างขนาดกลาง งานขุดดิน งานเกษตร หรือการปรับพื้นที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานภายในไซต์ก่อสร้าง หรือการทำงานในพื้นที่จำกัด ตัวรถมีขนาดกระทัดรัด แต่ยังให้กำลังที่ดี สามารถทำงานได้หลากหลาย และขุดลึกได้ดี คันนี้จึงเหมาะทั้งผู้รับเหมาเก่าและใหม่ รวมถึงเจ้าของกิจการที่ต้องการรถขุดสภาพดีใช้งานได้เลย มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบที่ให้กำลังดีเยี่ยม ประหยัดน้ำมัน และทนทานต่อการใช้งานหนัก เครื่องเดินเรียบ แรงดี ไม่มีสะดุด ทำงานคู่กับปั๊มเฟือง ซึ่งช่วยให้ระบบไฮดรอลิกมีแรงดันที่เสถียรทำให้การควบคุมรถแม่นยำ และตอบสนองได้รวดเร็ว ปั๊มระบบนี้เป็นที่นิยมในรถขุดรุ่นเล็กถึงกลาง เพราะทนทานและซ่อมบำรุงง่าย นอกจากนี้control ลูกหมากยังช่วยให้การควบคุมแขนขุดทำได้ง่ายขึ้น แม่นยำขึ้นทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งในพื้นที่กว้างและพื้นที่จำกัด ตัวรถใช้แทร็กยางที่ยังอยู่ในสภาพดี เหมาะกับการทำงานบนพื้นผิวแข็ง เช่นคอนกรีต หรือดินแข็ง โดยไม่ทำให้พื้นเป็นรอย และยังช่วยลดแรงสั่นสะเทือนขณะขับขี่ ตัวรถยังมาพร้อมกับใบดันดิน ซึ่งเป็นดีไว้เสริมที่ช่วยให้งานปรับหน้าดิน และเกลี่ยดินทำได้สะดวกขึ้น ลดเวลาในการทำงานได้มาก และที่สำคัญ คันนี้มีบูมสไลด์ที่ช่วยให้สามารถขุดในพื้นที่แคบๆ ได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องเลื่อนตัวรถบ่อยทำให้ประหยัดเวลาและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน คันนี้ใช้งานมาเพียง 4,200 กว่าชั่วโมง ซึ่งถือว่าเป็นชั่วโมงการใช้งานที่น้อยมากสำหรับรถขุดนำเข้าจากญี่ปุ่น รถที่ใช้งานน้อยจะมีสภาพเครื่องยนต์และระบบไฮดรอลิกที่ดีกว่า ผ่านการใช้งานที่ไม่หนักหน่วงเกินไป และที่สำคัญก่อนส่งมอบ เราตรวจเช็คระบบทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์ ระบบไฮดรอลิก ระบบไฟ ระบบขับเคลื่อน รวมถึงของเหลวต่างๆ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด เพื่อให้พร้อมใช้งาน 100%ทันทีที่ลูกค้ารับรถไป ทำสีใหม่ทั้งคัน ไม่ใช่แค่ให้เครื่องยนต์ดี แต่ภายนอกก็ต้องดูดีเช่นกัน ทำให้ดูใหม่และสวยงาม เพิ่มมูลค่าให้กับตัวรถคันนี้เรียกได้ว่าสภาพเยี่ยม ไม่ต้องนำไปซ่อมหรือเก็บรายละเอียดอะไรเพิ่มเติม พร้อมใช้งานได้เลยทันที เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถขุดคุณภาพดี ราคาคุ้มค่า ใช้งานได้ยาวๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องซ่อมบำรุงในระยะยาว ราคาสุดพิเศษ เพียง 228,000 บาทเท่านั้น คุ้มค่ามากกับรถขุดขนาดกลางที่มีสเปคครบแบบนี้ ไม่ต้องไปหาต่อเติมหรือแก้ไขอะไรเพิ่ม สนใจเข้ามาดูรถจริง และทดลองขับได้ที่บริษัทของเรา มีรถขุดให้เลือกมากกว่า 100 คัน ทุกคันผ่านการตรวจเช็คอย่างละเอียด และเรามีบริการขนส่งทั่วประเทศ พร้อมให้คำแนะนำและบริการหลังการขาย สนใจติดต่อได้เลย รถขุดสภาพดีแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ อย่าพลาดโอกาสดีๆ ครับ